ฉีดด้านหลังแบบนี้อ่า จากนั้นก็ใช้การลูบนะครับลูบทั่วเป่าห่างๆแบบนี้ได้เห็นไหม อ่าเขาจะเริ่มฟูฟ่องขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับเมื่อเริ่มหล่อแล้วเราก็ใช้หวีซี่สแตนเลสที่เป็นโค้งเนี่ย หวีโค้งมันจะเหมาะกับความกลมของสรีระร่างกายของน้องบิชองฟริเซ่นะครับ ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับการดูแลนะครับเจ้าบิชองฟริเซ่นะครับสายพันธุ์มินิบิชองฟริเซ่นะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีที่ heropom ของเรานะครับก็จะบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเจ้าไม้ม็อบนะครับเป็นสุดหล่อนะครับที่น่ารักเป็นเจ้าตุ๊กตาตัวน้อยได้ยังไงนะครับเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกก่อนนะครับผมว่าการดูแลน้องบิชองเนี่ยง่ายมากแต่ต้องทำทุกวันนะครับอ่ะโอเคเรามาเริ่มจากอุปกรณ์กันเลยดีกว่าเหตุผลที่ผมบอกว่าง่ายเนี่ยก็เพราะว่าสายพันธุ์บิชองฟริเซ่นะครับเขาสามารถอยู่นิ่งๆให้เราทำความสะอาดได้เนาะไม่ยุ่งยากสิ่งที่เราจะทำทุกวันครับการเช็ดตาการดูแลเรื่องตานะครับให้สะอาดตลอดเวลาการหวีขนนะครับการเล็มขนที่อุ้งเท้าก็สามารถทำเองได้ด้วยตัวคุณเองการตัดเล็บทั่วไปนะครับวันนี้อาจจะมาพูดถึงการเช็ดตาเป่าขนหวีขนให้ดูสวยดูน่ารักจาก before ที่เป็นสภาพนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู after นะครับว่าจะหล่อได้มากน้อยแค่ไหนเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยดีกว่าครับอ่ะขั้นตอนแรกนะครับอุปกรณ์ต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับที่เช็ดหูเช็ดตาตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของ heropom เองนะครับตัวนี้เป็นสารสกัดจากลูกพลับสีเขียวจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งเช็ดตาและทำความสะอาดช่องหูการทำความสะอาดช่องหูในบิชองฟริเซ่เนี่ยนอกจากการเช็ดทำความสะอาดแล้วเราต้องดึงเส้นขนที่อยู่ในหูของน้องด้วยนะครับผมอ่าตัวนี้มาเลยต่อไปนะครับตัวที่ขาดไม่ได้เลยตัวสเปรย์พอยตันครับฉีดก่อนหวีทุกครั้งนะครับตัวนี้ดีมากๆแล้วก็อยู่คู่สังคมไทยมาจะสิบปีแล้วนะครับตัวนี้นะครับฉีดก่อนหวีทุกครั้งได้เลยแน่นอนเราต้องมีที่แคะหู cotton bud นะครับแบรนด์ไหนก็ได้แต่ใช้ไซส์เล็กนะครับส่วนต่อไปเป็นสำลีไว้เช็ดตานะครับหวี slicker นะครับผมไว้เปิดขนชั้นแรกสักหน่อยอตรงปลายๆส่วนตรงนี้ครับผมเป็นหวีโค้งนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้งด้านเดียวหรือโค้งสองด้านก็สามารถใช้ได้อามองว่ามันจะหวีเข้าทรงได้ง่ายกว่านะครับก็แนะนำให้เป็นใช้หวีโค้งได้นะครับผมเหมาะกับสุนัขสายพันธุ์นี้มากๆแล้วก็เซตกรรไกรครับผมก็กรรไกรตรงกรรไกรโค้งได้เผื่อตกแต่งนะครับและที่สำคัญไดร์เป่าผมนะครับต้องมีนะครับสำหรับสุนัขนะครับผมอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับถ้าอยากจะได้ก็ที่ heropom ของเรามีเช่นกันนะครับก็ไปที่ LINE แอท ไซน์ heropom ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากตัวนี้ครับผมผลิตภัณฑ์นะครับ เช็ดทำความสะอาดหูและตานะครับ เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดหูก่อนแล้วกันนะครับอ่าโอเค ส่วนใหญ่นะครับก็จะแนะนำว่าไม่ต้องหยอดเข้าไปก็ได้ ถ้าไม่ได้มีขี้หูเยอะเราก็ใช้การจุ่มแบบนี้นะครับ ใช้ cotton bud นะครับผม หรือถ้าใครอยากจะเทลงไปที่ฝาแล้วก็จุ่มก็ได้เช่นกันนะครับอ่าใช้ด้านนี้ ทีนี้เราก็มาเปิดดูตรงช่องหูของน้องนะครับอ่าสายพันธุ์นี้หลายท่านจะเห็นไหมครับว่าเขาจะมีเส้นขนที่อยู่ในรูหู ดังนั้นตรงเส้นขนเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นเส้นขนอ่อนๆนะครับ ถ้ามีเยอะจนเกินไปนะครับผมเราค่อยๆใช้มือเนี่ยนะครับอ่าจะมีการกรีดร้องนิดหน่อยนะครับเนี่ยสะกิดสะกิดให้ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเหลือไว้แต่ถ้าไม่กล้าทำให้ไปที่ร้านได้นะครับ ค่อยๆดึงนะครับเขาจะเป็นเส้นแบบฝอยๆเล็ก ๆ เท่านั้น ถ้าเรายังมีเส้นตัวนี้อยู่โดยที่ไม่เอาออกเนี่ย มันจะทำให้ขี้หูข้างในเนี่ยค่อนข้างแบบมีขี้หูเยอะมากจนเกินไปนะครับผมอ่า เราก็แคะได้ตามปกติเลย นะครับ แต่ถ้ามีขนอยู่แนะนำว่าต้องถอนขนที่หูนะครับ ค่อยๆทำนะดูสิลูกไหนดูสิ โอเค ค่อยๆนะครับ เพราะตรงนี้จะเป็นเส้นแบบเป็นเส้นฝอยๆเนาะ เห็นไหมเห็นขี้หูไหมครับ ขี้หูค่อนข้างหนาเตอะเลย แล้วก็ตรงนี้ ขนหูเยอะมากนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆ ตัดออกก่อนก็ได้นะครับผมแบบนี้ หรือใครจะค่อยๆดึงออกก่อนก็ได้นะครับ อืมเห็นไหม เพราะมันเส้นใหญ่ก็ต้องเล็มออกก่อน หลังจากนั้นนะครับผมเราสามารถใช้มือของเราเนี่ยค่อยๆสะกิดสะกิดได้ไหมครับลูกไหนดูสิครับเนี่ยถ้าเราทิ้งไว้เห็นไหมครับหูมันก็จะดูสกปรกแต่ถ้าไม่กล้าทำนะครับไม่กล้าค่อยๆถอนเนี่ยก็สามารถไปที่ร้านได้นะครับหลังจากเราถอนเราเคลียร์เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ cotton bud ในการ จุ่มแคะขี้หูต่างๆ เพื่อให้สะอาดนะครับ นี่คือวิธีการดูแลนะครับของน้องบิชองฟริเซ่นะ อ่าแค่แบบนี้ค่อยๆทำนะทีนี้ส่วนโซนด้านนอกนะครับ ก็ใช้เป็นสำลีนะ ส่วนด้านนอกใบหูนะครับใช้เป็นสำลีนะครับ สามารถเช็ดได้แบบนี้ เราน้องนั่งที่สูงแบบนี้ได้นะครับแล้วเราค่อยๆเช็ดอ่าหรือถ้าใครไม่ถนัดก็ชิดตัวชิดอกแบบนี้นะครับเช็ดเช็ด เช็ดใบหูรอบๆนะครับตัวนี้เป็นสารสกัดจากลูกพลับสีเขียวจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็จะช่วยฆ่าเชื้อพวกยีสต์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เราจะถอนขนเฉพาะในช่วงที่เป็นรูหูนะครับ อ่าก็ทำแบบนี้ทั้งสองข้างได้เลยนะครับผมเช็ด นี่ก็คือในบริเวณที่เป็นหูนะครับ ใช้น้ำยาตัวนี้ได้ หลังจากเราเช็ดเปียกแล้วก็สามารถเก็บด้วยการเช็ดแห้งได้นะครับ เช็ดให้แห้งจะได้ไม่อับชื้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะไม่ได้มีความอับชื้นเพราะว่า ใช้ไปสักพักเดี๋ยวเขาจะมีความแห้งในตัวด้วยนะครับอ่าแล้วก็เช็ดให้สะอาดแบบนี้นะครับอ่า อ่า ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องตานะครับเดี๋ยวเราจะไปเช็ดตากันก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันเช่นเคยนะครับจุ่มน้ำยา ปึ๊บแบบนี้มา ปึ๊บ เปิดหัวขึ้นมาแบบนี้นะครับจับหน้าเขาแบบนี้แล้วเราก็เช็ดได้ เช็ดเช็ดตัวน้ำยาตัวนี้โดนตาได้นะครับไม่เป็นอันตรายนะครับผม ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งควรใช้อาหารนะครับสูตรที่โปรตีนไม่มาจากเนื้อไก่นะครับจะเหมาะกับสายพันธุ์สีขาวเหมาะกับน้องที่เป็นสายพันธุ์บิชองฟริเซ่มากกว่านะครับเนี่ยก็เช็ดให้ได้ให้เปียกได้นะครับเช็ดเปียกได้เลยเพราะว่าอย่างคราบอะไรต่างๆก็จะได้หลุดออกมาด้วยนะครับใช้น้ำยาตัวนี้เช็ดเนาะจับน้องอยู่แบบนี้นะครับก็เช็ดแบบนี้ได้เลย อ่าเห็นไหม เช็ดแบบนี้ได้เลยครับ อ่าตาเริ่มใสขึ้นมาแล้ว สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ขนจะยาวเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการเล็มแต่งขนด้วยอ่ะเช็ดเรียบร้อยหน้าก็จะดูมอมแมมเปียกๆแบบนี้หน่อยนะครับอ่ะต่อมานะครับเราใช้ลมเย็นเท่านั้นนะครับในการเป่านะครับเอาเบอร์ลมเบาสุดนะครับ เอาเบาที่สุดเลยอ่าเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะครับเป่าให้น้องนะครับก็สามารถอุ้มน้องชิดอกได้นะครับอุ้มน้องชิดอกแล้วก็เป่าอย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวดูวิธีการสาธิตนะ อ่าเราเอาเบอร์เบาสุดนะครับแล้วก็พยายามเอาที่เป็นแหลมๆแบบนี้เพราะว่าจะเช็ดซอกตาได้นะครับเข้าซอกตาได้ นี่มีไหนสิครับไหนสิครับ พยายามใช้ลมจากปลายนะครับลมแหลมปลายแหลมนะครับให้โดน สันจมูกก็พอนะครับ ให้โดนสันจมูกไม่ให้โดนตานะ เป่าห่างๆแบบนี้ได้เห็นไหม อ่าเขาจะเริ่มฟูฟ่องขึ้นมา เป่าตรงหน้าขานะครับ บริเวณซอกขาก็ได้เช่นกัน อ่าเสร็จแล้วเห็นไหมเป่าง่ายมากบิชองจะไม่ได้ใช้เวลาการเป่าเยอะนะครับส่วนสิ่งที่เราต้องทำบ่อยๆนะครับตัดเล็บเล็มขนอุ้งเท้านะครับซึ่งก็จะเป็นเบสิกในการดูแลอยู่แล้วเนาะก็สามารถใช้กรรไกรในการเล็มขนอุ้งเท้าได้ซึ่งมันจะเป็นกรรไกรเหมาะที่เหมาะสำหรับเล็มขนอุ้งเท้าเอ่อมันจะหนากว่าเล็กๆแต่หนานะครับเนื้อจะหนาเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะโดนเท้าน้อยเนี่ยมีค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นอ่าต่อมาหลังจากนั้นนะครับเราก็มาฉีดตัวสเปรย์พอยตันก่อน ฉีดด้านหลังแบบนี้อ่า จากนั้นก็ใช้การลูบนะครับลูบทั่วตัวเลยนะ แบบนี้นะครับทั่วตัวทั่วขาแนะนำว่าให้ใช้หวี slicker เปิดก่อนนะครับเปิดตรงผิวด้านนอกก่อนเบาๆนะครับวิธีการจับหวีจำไว้นะครับจับแบบนี้นะครับนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางอยู่ตรงหน้า surface ของตัวหวีนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็หวีผ่านๆผิวๆเฉยๆนะครับไม่ต้องไปแหวกสางอะไรมากมายนะครับอ่าเพราะว่าเวลาเราเป่าเนี่ยขนมันมีความพันกันนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ตัวนี้เพื่อให้ขนไม่พันกันหลังจากนั้นเราก็สามารถนะครับผมหวีขนได้อย่างลื่นสบายด้วยเรามีตัวช่วยที่เป็นหวีซี่ที่เป็นหวีโค้งอยู่แล้วนะครับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับย้ำนะครับว่าสามารถสั่งได้ที่ heropom ของเราได้เลยนะครับที่ LINE แอท ไซน์ heropom ได้เลยนะครับ อ่าหวีตรงเท้าหวีตรงซอกท้องนะครับผมแบบนี้ได้เลยตรงหางใช้ slicker ก่อนเพราะว่ามันจะได้ปัดขนชั้นนอกที่ที่พันกันอยู่นะครับให้ไม่พันหลังจากนั้นนะครับเมื่อเริ่มหล่อแล้วเราก็ใช้หวีซี่สแตนเลสที่เป็นโค้งเนี่ยหวีโค้งมันจะเหมาะกับความกลมของสรีระร่างกายของน้องบิชองฟริเซ่นะครับ เราก็หวีแบบนี้ได้เลยอ่าต่อมาเราขึ้นโต๊ะ นะครับ ขึ้นโต๊ะแบบนี้นะครับ หวีไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเพื่อให้ขนบริเวณนี้ได้โดนสัมผัสหวี ให้จับบริเวณคอของน้องไว้นะครับ จับบริเวณคอของน้องไว้แบบนี้ก่อน อันนี้เป็นการดูแลแบบรูทีนเลยนะครับประจำวันนะครับผมอ่า อ่าส่วนขนที่อยู่ตรงสันจมูกเนี่ยเราจะเสยขึ้นนิดๆก็ได้แล้วเราค่อยมาแต่งขนนะครับโดยใช้กรรไกรเนาะ โดยใช้กรรไกรตกแต่งให้ประคองที่คอเขาไว้แบบนี้นะครับประคองเบาๆจับหลวมๆนะครับไม่ใช่บีบรัดนะ จับหลวมๆไม่ใช่บีบรัดแล้วก็หวีเห็นไหมครับเห็นไหมจากเด็กน้อยไม้ม็อบนะครับก็จะเริ่มเห็นความดูดีขึ้นมานิดหนึ่ง นี่ หวีให้ทั่วหน้าขาช่วงอกนะครับเห็นไหม ช่วงอกบริเวณนี้เราก็ต้องหวีเช่นกันนะค่อยๆทำคนไหนดื้อก็ค่อยๆเล่นกับเขาไปก่อนนะครับไม่งั้นขนจะพันกันบิชองฟริเซ่ถ้าขนพันกันต้องตัดทิ้งนะครับสามารถตัดสั้นได้จะไม่เหมือนน้องปอมเนาะตัดสั้นได้เลยนะครับอันนี้หวีอ่าเห็นไหมหน้าเริ่มเป็นเต้าอ้วนน่ารักเจ้าหัวกระหล่ำดอกสีขาวแล้วนะครับผม น่ารักแต่นี้พอขนเขาเริ่มบังตาเนี่ยผมก็จะเล็มนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะตะกุยตรงนี้ขึ้นมาหน่อยเล็มให้ขนเขาอยู่ในทิศทางที่เป็นของเขาจริงๆได้เลยนะครับเป็นทิศทางของเส้นขนจริงๆเวลาเขาไอเนี่ยเนี่ยให้บังตาแบบนี้ไปได้เลยนะครับหวีหวี หวีขึ้นมาแบบนี้อ่าหูหวีหน่อย อ่าหวีเลยจะได้รู้ว่าตรงไหนมันบังไม่บังนะครับไม่ต้องไปเกลี่ยให้ไปตามในทิศทางที่ที่แบบว่าไม่เป็นธรรมชาติหวีให้อยู่ในทิศทางสามร้อยหกสิบองศาให้เป็นธรรมชาติไปเลยนะครับเห็นไหมมันก็จะบังบังหน้าน้องแบบนี้ทีนี้เราก็จะเริ่มเลือกใช้กรรไกรแล้วครับผมก็จะใช้กรรไกรตัวเป็นกรรไกรตรงเนาะ มาตัดแบบนี้ครับผมฟืบ อันนี้ก็ต้องอาศัยความชำนาญและความระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่เคยทำก็ต้องระวังนะครับ อ่าอย่างเงี้ยเห็นไหม เราก็จะเห็นตาของน้องออกมาแล้วข้างนึงครับเดี๋ยวดูครับลูก อ่า ใช้ตัวนี้เก็บนิดนึงนะ ปิ๊บปิ๊บ อ่า เก็บแบบนี้ ต้องค่อยๆแล้วก็ระมัดระวังนะครับเห็นไหมพอเราตัดชึบเสร็จแล้วเนี่ยเราตัดแค่ครั้งเดียวนะครับชึบลงไปเลยเห็นไหมบริเวณตาน้องเห็นไหมครับเราก็จะเห็นเป็นรูปสันจมูกแบบนี้เห็นไหม อ่าแบบนี้เลยนะครับก็เกลี่ยด้านนี้ขึ้นมาอีกหน่อยนึงหลังจากนั้นเราก็เล็มตรงนี้หน่อยนะครับ ขนตาที่อยู่บริเวณด้านบนนะครับเราก็สามารถตัดได้ให้เป็นโค้งๆ เรื่องนี้ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อืมอ่ะเห็นไหม นี่ตาก็โตขึ้นมาแล้วเป็นหนุ่มเลย นะครับทีนี้เราอาจจะเห็นบริเวณไหนที่มันยังมีบังตาอยู่เราก็เล็มเก็บงานได้ พยายามใช้มือประคองคอเขาไว้ตลอดเวลานะครับ อืมเห็นไหมเราก็จะได้เห็นหน้าน้อง ชัดแจ๋วหล่อเลยครับ ตากลมมากเลยนี่เห็นไหมครับแต่ถ้าเรารู้สึกว่ายังมีความเปียกเฉอะแฉะอยู่เราก็สามารถใช้ไดร์เป่าได้ เก็บงานนิดหน่อย อ่าเห็นไหมเขาก็จะเป็นทรงแบบ เปิดลูกตาแบบนี้นะครับอย่าให้ตาบัง จะดูไม่น่ารักนะครับเห็นไหมตาก็กลมโตขึ้นมาแล้วครับ ปลายเท้าก็หวีให้ถึงนะครับผมนี่หวีได้ทุกส่วนเลยนะครับ ให้เป็นโค้งมนซอกในข้างนอกข้างในได้หมดนะครับนี่อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลประจำวันนะครับผมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีน้องบีชองและอยากจะดูแลให้น่ารักสะอาดสะอ้านทุกวันเนี่ยนี่ก็เป็นวิธีการดูแลแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการดูแลแบบรูทีนนะครับซึ่งอุปกรณ์ของใช้ต่างๆก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายนะครับอ่าเราก็หวีแก้มหวีอะไรออกมาให้มันดูน่ารักแบบนี้นะครับอ่าแนะนำเพิ่มเติมสมมติว่าเริ่มวัยสามเดือนครึ่งสี่เดือนก็สามารถตัดทรงสั้นๆได้แล้วนะครับเพราะว่าจะได้ให้ขนน้องเนี่ยได้หนาขึ้นมาแล้วก็สวยน่ารักนะครับ โอเค วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับเทคนิคการดูแลนะครับ วิธีขั้นตอนต่างๆนะครับ ใครที่อยากจะนำไปใช้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะได้น้องบีชองน่ารักน่ารักนะครับ มาได้ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับ ของเราก็จะมีการสอนการเลี้ยง มีคอร์สแนะนำแบบนี้นะครับ หลังจากรับน้องนะครับหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ผมก็มาได้นะครับที่ heropom ของเราเนาะ อยากจะได้ความรู้นะครับ ความเข้าใจแบบไหน อยากจะสัมผัสตัวจริงก็มาได้ที่นี่นะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้ก่อนและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราก็จะมีเทคนิคการดูแลอย่างอื่นมาให้ได้ชมกันนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงคลิปแบบไหนสไตล์ไหน ถ้าใครอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์ได้และติดตามไว้ด้วย วันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีครับ